วิธีการวัดแบตค่าแบตเตอรี่นะครับ ก็คือครั้งแรกเราเปิดฝาออกมา มีน็อต กี่ตัว4ตัว5ตัวเราก็ถอดออกมา เราจะเจอหน้าตาแบบนี้ เวลาถอดนะครับ แนะนำให้ดู2สายนี้ เป็นสายขั้วที่จะต่อเข้ารถ ให้เราจำไว้ว่ามันเคยต่ออยู่ตรงไหน2เส้น แล้วเราก็ถอดเป็นตัวแรกเลย ใช้ไขควงธรรมดาก็ได้ครับ หรือว่าสว่านไขควงก็ได้ ถอด แล้วเราก็ถอดไปเรื่อยๆเลยทุกอัน แต่จำ2เส้นเมื่อกี้ไว้นะครับ เวลาประกอบกลับจะได้ประกอบง่าย ครับอันนี้เป็นมิเตอร์วัดไฟนะครับ ก็เวลาเราวัดนะครับ เรา วัดค่าแบตเราจะดู ที่โวลต์นะครับ ค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 11 ถึง 12 เราวัดทุกก้อนเลยว่ามันใกล้เคียงกันไหม
ก้อนแรกเป็นเท่าไหร่ครับบอก
12 ก้อนแรก
53
12.53 นะครับ ก้อนที่2
ใกล้เคียง
11 12 51ก้อนที่3 12 53 ก้อนที่4 12 53 เหมือนกัน แล้วก็ก้อนสุดท้าย 12 52 ค่าเฉลี่ยโดยทั่วไปแล้วแบตทุกก้อนต้องมีโวลต์เท่ากัน และในกรณีที่ แบตโวลต์ไม่เท่ากัน เราต้องไปวัดคุณภาพแบตอีกทีหนึ่ง จากเมื่อกี้ที่เราวัดแบตนะครับ ทั้ง5ก้อนแบตก็เท่ากันหมดทุกก้อนเลย 12.50 บวกบวกเท่ากันหมดเลยทั้ง5ก้อน แต่จะมีกรณีถ้าแบตมีปัญหา ก็คือแบตจะต่ำกว่า 11 โวลต์ไม่ว่าก้อนใดก้อนหนึ่ง ก็สามารถเปลี่ยนก้อนนั้นได้เลย